คลิปนี้นะครับรีวิวอย่างละเอียดนะครับว่าแตกต่างกันเป็นยังไงเมนต์สีลูกตาที่ชอบกินแล้วไปดูกันเลยครับ
คอม
ถ้าเยลลี่ลูกตาอันใหญ่นะจะเป็นยังไงนะได้อันใหญ่ๆจังเลยอ่ะขออันใหญ่ๆเถอะนะ โอ้ เยลลี่ลูกตายักษ์ครับทุกคน โอ้ มีไส้ด้วย เยลลี่ลูกตายักษ์
อืม
วันนี้ติจะมากินทุกอย่างที่เป็นเยลลี่ลูกตาครับ เย้ เยลลี่ลูกตาที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับมาจากแต่ละที่แต่ละโรงงานนะครับมีความแตกต่างกันนะครับมีทั้งแบบมีไส้ไม่มีไส้นะครับและเป็นแบบ 2D 3 มิติมีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็แบบลูกอมนะครับทุกคน เยลลี่ลูกตามาจากประเทศเยอรมันเราจะคุ้นเคยกับเขาที่เจอในเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองครับเนื้อของเขานะครับจะนุ่มมากๆเลยครับแบบเนื้อมัสเมลโล่ผสมเยลลี่เลยเนื้อลูกตาแบบนี้ด้วย
เพราะว่า เป็น
ด้านในนะครับจะเป็นไส้เปรี้ยวๆครับ popping candy
ลูกตามังกร
ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่ด้านในก็จะเป็นลูกตาสีฟ้าสองฝั่งแบบนี้ที่ถูกต้องนะครับตีแนะนำนะบีบแบบนี้ครับทุกคนมันจะแกะง่ายมากแบบนี้นะครับจะไม่มีลายลูกตาด้านในนะครับเขาจะทำมาเป็นข้างนอกแบบนี้นะครับแต่ก็จะมีความนุ่มหนึบนะครับ กลิ่นหอมพีช จะมีความนุ่มหนึบนะครับแล้วก็มีไส้เช่นกันครับน้ำโคลา แบบไม่มีไส้3มิติก็จะมีหลายแบบนะครับตาสองฝั่งแบบนี้ลูกตาฝั่งเดียวโดยที่ซีลเป็นจุดๆๆแบบนี้และที่ซีลเป็นแบบวงรอบแบบนี้ครับแกะยากเนี่ย ใช่ครับลูกตาก็จะมีสองฝั่งแบบนี้เลย เขาจะมีรสชาติที่หวานนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวน้อยมากๆแบบ fruity fruity แบบไม่มีไส้อย่างที่2อันนี้จะเป็นแบบตาด้านเดียวนะครับ เนื้อของเขาเนี่ยก็จะมีความแน่นมากกว่านะครับ รสชาติอร่อยนะเป็นกลิ่นส้มครับอันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งเดียวนะครับลูกตาแต่ว่าชิ้นของก็จะไม่ค่อยติดกันแบบนี้ครับ หอมมากนะครับวันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับก็จะเป็นกลิ่นแบบฟรุตตี้ เนื้อของเขาจะมีความหนุบหนับครับทุกคน หวานอมเปรี้ยวในตัว แบบ 3D ครบกันแล้ว เรามาแบบ 2D กันบ้างนะครับ แบบ 2D นะครับ เปิดมาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เลย เขาจะเป็นกล่องนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกคลุมเนาะ เดี๋ยวลองมาทานกันเลยครับ อันนี้จะเป็นกลิ่นผลไม้จ๋าเลยนะครับ ตัวนี้จะเปรี้ยวมากกว่าหวานครับทุกคน ตา 2D Monster นี่ครับ ตัวลูกตาด้านในก็จะเป็น 2D แบบนี้ กลิ่นมะม่วงชัดเจนเลย เปรี้ยวน้อยมาก อันนี้ก็จะเป็นลูกตา 2D เหมือนกันนะครับ จะเป็นซองก็จะอารมณ์เหมือนลูกตา 2D ทั่วๆไปเลย ลูกตาหน้ากาก 2D ลูกตาหน้ากากแบบนี้นะครับทุกคน ทั้งลายแมวลายนกต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นลูกตาที่ใส่เป็นแว่นตาแบบนี้ได้ครับ ลูกตาแว่นตา แต่เต้า 2D แบบนี้ติก็อยากให้เป็นลูกใหญ่ๆนะทุกคน <gasps> ว้าว นี่นะครับเป็นลูกตา 2D ยักษ์ครับ ลองมากินกันเลย pink candy ลงไป อมยิ้มลูกตาครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ รอไปเกือบ 2 เดือน เพราะที่สั่งเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับ และอันนี้นะครับก็จะเป็นอมยิ้มที่มีขายทั่วไปลูกตาแบบ 3 มิตินะครับ ก็คือจะมีฝั่งด้านหลังด้วยทุกคน นี่ครับ จะเป็นหวานๆแบบนมๆนะทุกคน ชื่นใจ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเจ้าลูกๆตัวใหญ่ๆเนี่ยคืออะไร12 อันนะ 1,800 ทุกคนที่สั่งมาจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับ หลายคนจะบอกเฮ้ยกินได้เหรอ มันเป็นหมากฝรั่งหรือเป็นอะไร อันนี้นะครับ เป็นลูกเหมือนแบบลูกเลีย <laughs> ให้เรามาเลียกิน นี่ครับ มันจะหวานๆเปรี้ยวๆนะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องเลียจนกระทั่งมันจะหมดนะครับ <laughs> ซึ่งจะใช้เวลานานมาก ถ้ากินไม่หมดเราก็เก็บไว้ได้อีกครับทุกคน <laughs> แต่มันก็น่ารักนี่ไง ลูกตาช็อกโกแลตครับ ก็จะมีในขันติกองสุ่มด้วยนะครับทุกคน จริงๆเนี่ยอีกหลายๆอย่างก็จะใส่เข้าไปในขันติกองสุ่มนะครับ ใครอยากได้เนาะก็ไปเล่นในขันติกองสุ่มไปสุ่มดูกันนะครับ ไปลุ้นดูว่าจะได้อะไรบ้าง ด้านในนะครับก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะทุกคน นี่ อารมณ์แบบช็อกโกแลตผสม white choc นะเม็ดแป้งที่กรอบๆอร่อยนะครับทุกคน นี่ อันนี้นะครับที่เก็บไว้นานด้านในนะครับ ก็จะมีไส้ด้วย จะมีไส้สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหมักฝรั่งน้ำดื่มลูกตา <laughs> ว้าว ลูกตาเจลลี่ อร่อย จิ๊ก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 ลูกตานก ว้าว น่ากินมาก คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะเลยนะครับว่าเยลลี่ลูกตาทั่วโลกเนี่ยมีเยอะขนาดนี้เลยครับ